สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะสำหรับกราฟทองนะคะ เดี๋ยววันนี้จบเป็นแท่งแดงนะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ วันพฤหัสก่อนหน้านี้จบแดงแล้วก็วันนี้จบแดงนะคะ เป็นลักษณะของแท่งที่บอกว่ามีแรง sell นะคะ ทุกคนสำหรับกราฟทองค่ะ บอกว่ามีแรง sell ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะลงได้ไหมอย่างไรลงที่ไหน sell ที่ไหนแน่นอนต้องมอง sell ที่ต้านนะคะแน่นอนค่ะการ sell ต้อง sell ที่ต้านเมื่อคืนมาแตะ area แนวรับใน time frame เอช สี่ ค่ะ ลงไม่ได้มีการดันราคาขึ้นค่ะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ เช้านี้ค่ะ time frame เอช สี่ นะคะ เช้านี้มีการดันราคาขึ้นมาทำรูปแบบในส่วนของ พี เอ ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีการยกขึ้นไปใน area แนวต้านถามว่าตรงนี้โซนต้านไหมตอบว่าใช่นะ ไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ time frame เอช หนึ่ง วันนี้คุณแพมนะคะ จะให้แนวต้านของเขาอยู่ที่นี่นะ จะให้แนวต้านวันนี้ถ้าไม่ยืนเหนือโซนนี้แล้วนะคะ ลงก็คือลง เพราะว่ามันเป็นรูปแบบคือตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่า high ของ เอช หนึ่ง นั้นต่ำลงนะ ถ้าไม่สามารถยืนเหนือหนึ่งนะคะ ในส่วนของแนวต้านและเทรนในโซนนี้ได้จะลงนะคะ มีโอกาสเป้าหมายวันนี้หนึ่งแนวรับเดิมเมื่อวานค่ะ ราคาที่มาแตะเมื่อวานก็คือราคา หนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โซนนี้ค่ะนะคะ นี่คือในส่วนของแนวรับวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดรับแรกไปจะไปต่อนะจ๊ะ ถ้าหลุดรับแรกไปก็ถือว่าจะไปได้เยอะอยู่นะคะ ตรงนี้โซน area นี้ดังนั้นก็เดี๋ยวดูกราฟก่อนว่าจะวิ่งลงถึงไหนยังไง วันนี้ในส่วนของแนวต้านวันนี้ถ้าไม่สามารถยืนเหนือต้านแรกค่ะ จะลงนะคะ บวกกับรูปแบบของเทรนที่กดใน เอช หนึ่ง นะคะ High ต่ำลงนะคะ Low ต่ำลงนะคะ เป็นรูปแบบ sideway ลงนะคะเทรดเดอร์แต่ตรงนี้ก็ต้องให้กราฟแสดงนะ จะช่วยได้เยอะเลย จะวางหลอดได้ดี วางหลอดได้แรงนะคะทำกำไรได้มากนะคะ ในส่วนนี้นะคะ วางหลอดได้ดี วางหลอดได้แรงทำกำไรได้มาก เนื่องจากกราฟทองก็ยังไม่หลุดแนวรับ เอช สี่ นะคะ ถ้าเขาเลือกเทรนก็อาจจะทะลุต้านแรกนะ แต่ก็แพมอยากให้กราฟแสดงก่อนเลยลูก แสดงเลยลูกนะคะ สวยๆ งามๆ รอชัดๆจากงามๆนะคะเทรดเดอร์คะ วันนี้ day สวยค่ะ มีแรง sell นะคะ ที่เหลือรอเรานี่แหละนะคะ มีวินัยเราให้กราฟตรงจุดที่ใช่แล้วค่อยเข้าทำกำไร มันจะแสดงจุดเข้าได้ดีนะคะถ้าใครเข้าก่อนก็บริหารทุนเพื่อกำไรนะคะ แต่ถ้ารอชัดๆจะงามๆ ยังไงก็จะมีกำไรมีจุดเข้ากล้าวางไม้วางหลอดด้วยนะคะ โอเคค่ะ แผนการเทรดกราฟทองเช้านี้ค่ะนะคะรอให้กราฟตรงแผนค่ะ แล้วเข้าทำการเทรดนะคะสำหรับวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยจากการเป็นเทรดเดอร์ และที่สำคัญขอให้มีระบบการเทรดจะช่วยท่านตัดสินใจได้ดีมีกำไรที่มากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ จากทั่วโลกนะคะ ทั้งช่องทาง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การเป็นเทรดเดอร์ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน บอกไว้ก่อนนะคะ วันนี้กราฟวิ่งแรงนะเทรดเดอร์ วันนี้กราฟวิ่งแรงแน่นอนค่ะ ตลาดเปิดทุกตลาดนะแบงก์เปิดทุกแบงก์เตรียมรับการวิ่งแรงของกราฟทองในวันอังคารที่ สิบเอ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ